สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของตลาดหุ้น นำโดยหุ้นเทคสหรัฐที่ดัชนี NASDAQ บวกขึ้นมา 3.5% หลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวสะท้อนการอ่อนแรงลง เพิ่มความมั่นใจว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในปีนี้ได้ 2 ครั้ง เริ่มจากตัวเลขดัชนีอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายน ทั้งภาคการผลิตและภาคการบริการที่ออกมาต่ำกว่าคาด โดยตัวเลขภาคการบริการปรับตัวลงมาอยู่ในเกณฑ์หดตัว และต่ำสุดนับตั้งแต่การล็อกดาวน์ในปี 2020 เพราะภาคครัวเรือนเลือกใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เช่น healthcare services แต่กลุ่มที่ไม่จำเป็นเช่นร้านอาหารมีการใช้จ่ายที่ลดลง นอกจากนี้นะคะ อัตราการว่างงานก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.1% จากเดือนก่อนที่ 4% ด้านเทคนิคดัชนี NASDAQ นะคะ สามารถไต่ระดับตามเส้นค่าเฉลี่ยได้อย่างต่อเนื่อง โดยแรงเทขายถูกรับไว้ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ซึ่งอาจเกิดแนวโน้มแบบนี้ขึ้นอีกระหว่างทาง แต่เราให้อิงแนวโน้มหลักขาขึ้นไว้ก่อน จนกว่าจะมีแรงเทขายรุนแรงต่อเนื่องเพื่อกลับทิศทาง โดยเราให้แนวรับไว้ที่ 17,850 จุด ถัดมาที่ยุโรปผ่านไปสดๆร้อนๆกับการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ของฝรั่งเศสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้วยผลอย่างไม่เป็นทางการพลิกเปลี่ยนจากครั้งก่อนหน้า นำโดยพรรคที่ได้อันดับ 2 ในครั้งที่แล้ว คือพรรค New Popular Front ซึ่งเป็นพรรคฝั่งซ้าย อันเป็นผลมาจากการร่วมมือของพรรคฝั่งซ้ายและฝั่งกลาง ในการสร้างกระแสสกัดกั้นไม่ให้พรรคฝั่งขวา หรือพรรค National Rally ของนางเลอแปงขึ้นสู่อำนาจ โดยพรรค National Rally นะคะ ได้คะแนนในรอบนี้ที่อันดับ 3 ทางนี้การที่ไม่มีพรรคใดสามารถครองเสียงข้างมากได้ ก็อาจทำให้ความไม่แน่นอนทางการเมืองยืดเยื้อต่อ ซึ่งหากไม่สามารถหาข้อยุติในการร่วมรัฐบาลใหม่ได้ นายมาครงอาจใช้วิธี Technocracy ซึ่งคือการแต่งตั้งกลุ่มบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เข้าบริหารงานประจำวันไปก่อน จนกว่านายมาครงจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ประกาศเลือกตั้งครั้งใหม่ในอีก 12 เดือนข้างหน้า ด้านผลกระทบต่อตลาดนะคะ คาดว่าราคาหุ้นกลุ่มพลังงานทางเลือกน่าจะฟื้นตัวได้ดี หลังปรับลงแรงในช่วงก่อนหน้า เนื่องจากพรรค National Rally ที่คัดค้านพลังงานทางเลือก ได้เสียงข้างน้อยในสภา ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปในสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรับตัวขึ้นน้อยกว่าประเทศอื่นๆ บวกขึ้นมา 1.1% โดยล่าสุดดัชนีสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้ โมเมนตัมฟื้นตัว แต่ยังไม่เร่งขึ้นเต็มที่ มีโอกาสพักฐานใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราให้แนวรับไว้ที่ 508 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 520 จุด ข้ามมาที่ไทยกับตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว โดยปรับตัวลงจากเดือนพฤษภาคมที่ 1.54% มาอยู่ที่ 0.62% ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ที่ 0% และต่ำกว่ากรอบเป้าหมายของ BOT ที่ 1-3% โดยแรงฉุดเงินเฟ้อไทยนะคะมาจาก 1. ฐานที่สูงของค่าไฟฟ้าในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วทำให้เมื่อเทียบเงินเฟ้อปีต่อปีก็เลยชะลอตัวลง ข้อที่ 2 นะคะ ราคาสินค้ากลุ่มอาหารสดปรับขึ้นในอัตราที่ชะลอลง เนื่องจากสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก หลังจากสิ้นสุดช่วงสภาพอากาศร้อนจัด ทางนี้กระทรวงพาณิชย์ประเมินเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าคาดว่าจะทรงตัวในระดับต่ำต่อไป เพราะ 1. มาตรการลดค่าไฟฟ้าของภาคครัวเรือนที่เข้ามาช่วยเหลือในช่วงไตรมาส 3 ปีที่แล้ว 2. ราคาสินค้าเกษตรมีแนวโน้มปรับลดลงหลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนทำให้มีผลผลิตมากขึ้น 3. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของผู้ประกอบการค้าส่งและค้าปลีกรายใหญ่ ในทางกลับกันนะคะ ด้านปัจจัยที่อาจทำให้เงินเฟ้อปรับสูงขึ้น คือ 1. ราคาพลังงานที่อาจผันผวนตามความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก รวมถึงการกำหนดราคาเพดานน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน 33 บาท ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้ว และ 2. ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ากว่าปีที่แล้วส่งผลต่อราคาสินค้านำเข้า ทั้งนี้ทาง KBank Capital Markets คาดว่าเงินเฟ้อจะกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายของ BOT ได้ในไตรมาส 4 จึงคาดว่า BOT เรานะคะจะคงดอกเบี้ยที่ 2.5% ตลอดทั้งปีนี้ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 สำหรับหุ้นสหรัฐลงทุนแบบกลยุทธ์บาร์เบล ท่ามกลางความผันผวนก่อนการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟด โดยเราแนะนำกระจายการลงทุนทั้งฝั่งหุ้นกลุ่ม Growth ผ่านกองทุน KUSA ที่จะปรับตัวขึ้นได้ดีหลังจากเฟดลดดอกเบี้ย และหุ้นกลุ่ม Value ผ่านกองทุน TUS Fin ที่จะเหมาะสมกับสถานการณ์ดอกเบี้ยทรงตัวในระดับสูงนานกว่าคาด ข้อที่ 2 สำหรับหุ้นยุโรป แนะนำกองทุน KEU Small ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงของ ECB โดยหุ้นขนาดกลางและเล็กสามารถปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่ อย่างไรก็ดีนะคะ ยังมีความเสี่ยงหาก ECB เลื่อนการลดดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ออกไปนานกว่ากันยายน ข้อที่ 3 สำหรับการกระจายลงทุนในหุ้นทั่วโลก แนะนำหุ้นที่ยังมีการเติบโตของกำไรสุทธิที่แข็งแกร่ง ผ่านกองทุน T-Brand ที่ได้ประโยชน์จากทั้งหุ้นกลุ่มเทคตัวใหญ่ที่เติบโตดี และกลุ่มคอน sumer ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูง โดยเฉพาะแบรนด์ Luxury ดังในฝั่งยุโรป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ